ก็สวัสดีนะ วันนี้ผมจะ ตั้งแต่เอารังนี้มานะ ที่ว่ามีประมาณ สี่สิบ ตัวเนี่ย ผมยังไม่ได้ลองดูว่า มันจะมีตัวที่สามารถวางไข่ได้หรือเปล่านะ หรือตัวที่มี gg นะเจมมิเกะนะ ก็จากที่สังเกตนะครับ มีไข่เพิ่มมานะ แปลว่ามันน่าในนี้น่าจะมีตัวที่ออกไข่นะ ถ้าจะให้ชัวร์ประมาณอีกสักสองอาทิตย์สำหรับผมนะ ผมจะเอาให้ชัวร์ก็คืออีกสองอาทิตย์ถึงจะมาฟันธงได้ว่ามีตัวมี gg หรือเปล่านะ มีเจมี่เกตหรือเปล่า เราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีไข่ประมาณแบบนี้อีกไหมนะ ถ้ามีไข่แบบนี้แปลว่ารังนี้ไปต่อได้แน่นอนนะครับ นี่คือวิธีดูนะ ผมก็มือใหม่นะ ผมก็หาวิธีดูของผมนะ ก็เพื่อนๆอาจจะเอาไปใช้ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ